ขวาแล้วก็มาส่อง สวยหยิบหวีแล้วขึ้นมาหวีเกษาแล้วหวีซ้ายหวีขวาแล้วก็มาหวี สวย เหลืออย่างสุดท้ายก็หวีผมแล้วก็ต้องอัดให้แน่
หวีทั้งข้างล่างข้างบน
หยิบสเปรย์ขึ้นมาฉีดเกษาแล้วฉีดซ้ายฉีดขวาแล้วก็มาฉีด อ้าว อ้าว
อะไร
ช่วยกูด้วย
จิบหายเอาสเปรย์ฉีด
สเปรย์รุ่นนี้ฉีดปุ๊บแข็งปั๊บเลยด้วย
เฮ้ยขอหน่อย
มาเดี๋ยว
ขอหน่อยสิ
ฮะ
ขอมั่ง
เดี๋ยวกูเขย่าก่อน
เดี๋ยว พักนี้ไม่ค่อยแข็งเลย
ไอ้บ้า
อะไร
มันใช้กับเส้นเท่านั้น
เอาเหรอ
เดี๋ยวกูใช้
มันใช้ได้กับอะไรที่เป็นเส้นของกูก็มีเส้นเหมือนกันนะ
แล้วฉีดไปยัง
ฉีดไปแล้วด้วย
เดี๋ยวสางให้
ไม่ต้องยุ่งกับกู
เป็นสังฆทานไปแล้ว
อยู่ข้างในใช่ไหม ขอบใจมากขอบใจมาก
นี่ชุดมึงเก่าหรือตากูไม่ดีวะเนี่ย
ชุดกูเก่าไอเวนนี่สวัสดีครับ
เฮ้ย
โอ้โห
ตาย
ชิบหายนี่ล้มมีหลักซะเลย
เดี๋ยว
เฮ้ย
ล้มแบบนี้ไม่ถูกกันเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ทำไม
ดูสิ
ถูกนะถูกเต็มๆเลยด้วยถ้าล้มแบบเนี้ย
นี่
นี่มันล้มตรงนี้มั้งดินี่ของกูก็มีเดี๋ยว
แต่ของ
มาดีๆเหมือนคนเขามาก็ไม่ได้หรือไง
มึงเหมือนแหนมต้มจิ๋ว
ไปทางไหนไม่รู้อย่าล้มมาทางนี้เดี๋ยวมันกระแทกปากแตกพ่อ
ใช่เหรอ
แหมโชว์ศักยภาพ ไอ้ชิบหายมี
เซ็ง
ขอ
จังหวะ
ยิน
เชิญเสด็จลงมาข้างล่างเพคะ
ล้ม
เสด็จมาหน่อยไอ้
ใจคอไม่ค่อยดีเลย
นี่ใครคะเนี่ย
ตุ๊กตาเทพตุ๊กตาเทพวันนี้วันนี้ได้รางวัลน้อย
อ๋อ
เดี๋ยวได้รางวัลน้อยมานี่มาคุยกับพี่
เลย อันนี้เกิด
นี่ไงตุ๊กตาลูกเทพดวงเก้าอ่ะน้องแมงลักอ่ะ
หน่อยดิ กูนึกว่าน้องเจ้านี่มานี่หน่อย
เทพพิทักษ์เทพพิทักษ์
เอาไมค์เขาหน่อยไมค์
ตัวเองถามอะไรหน่อยได้มั้ย เอาไหม ตัวเองชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อไข่
ชื่อไข่เหรอ เอางี้ไหมเดี๋ยวพี่ได้ตังค์พี่มีตังค์เดี๋ยวพี่พาไปดูไข่มดเอาไหม
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
กูกลัวจะดูไข่กู
ไอเด็กเวร
ไอเด็กเหี้ย ไอชิบหายไข่ใหญ่
ทำไม
แม่ดีนะ
ก็ไข่นกกระทาเนี่ย
ไข่มึงเล็กกว่าไข่กระเพาะปลาที่เขาเอาให้กินอีก แหมทำมาอวด
มันดูถูกมึงไอ้เจ
ก็ช่างเปรียบเทียบ
ถวายพระโคมพระเสด็จพี่สุริยะราชา
เซ็งยิน มาหาเสด็จพี่มีธุระอะไรหรือเปล่า
พูดอ้อมๆนะเพคะหม่อมฉันอยากได้เสด็จพี่เป็นผัว
นี่อ้อมแล้วเหรอ
อือฮึ
เคยเปล่าพง
เอาไหมเอาเลยมาอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
มา เอาเลย
อีเนี่ยสวย สวย
เฮ้ย
ดูท่าทาง คนเนี่ยสดสิ่งแน่นอน
ค่ะ
รู้ไงสิง
เพราะฉะนั้นแล้ว
เป็นแม่
ต้องลองให้ได้เลยเดี๋ยวถ้าไม่ยอมแล้วเอาพี่หัวคว่ำเลย
โอ้โห
เห็นยังไงซ่อนรูป
ตั้ง
ตั้งอะไร
ตั้ง
อะไร เฮ้ย
ตั้ง
เดี๋ยว
เฮ้ย
จะมาตั้งอะไรตรงนี้อ่ะ
อะไรอยู่ข้างบน
กูก็ไหลของกูไปเรื่อยกูเป็นคนคอยักษ์ใหญ่
อ๋อ
โอ้โห
ตั้งแต่
อ๋อ
เป็นสาวเต็มกาย
นี่เป็นสาวเลย
เพลงพุ่มพวงกูนึกว่าตั้งตะลินปินตั้ง
มาซะเก่าเลย
หายนี่เดาทางยาก
มีเพลงใหม่กว่านี้มีไหมเนี่ย
กูมีเนื้อของกู
กูก็คิดว่าเพลงใหม่
มีเพลงใหม่กว่านี้ไหมเนี่ยฮะ
ตั้งแต่เราเป็นสาวเต็มกาย
กลับไปดีกว่า
หาผู้ชายยาวใหญ่ไม่มี เมื่อเธอละมันไม่น่าตบละฟังฟังของโอเพ
ไม่ช่วยเลย เฮ้ย ไม่ดีหรอก เฮ้ย
โอ้ย โอ้โห ชอบ
เฮ้ย
พอรางวัลลูกของเขา
อะไร
เอา
เอาของกู
มาต่อยทำไมอ่ะ
เดี๋ยวหายแล้วคุมเครือเลย
กลับไปเดี๋ยวนี้เลย
พอมันแล้วรางวัลไม่ห่วงเลย
ทำตัวน่าเกลียดแบบนี้
แหมละนาดก็เนื้อไฟไวจังเว้ย
กลับไปดีกว่าไม่ดี
ชอบเนี่ยชาย
พาไปเที่ยวดูหนัง
ไม่ไปหรอก
พาไปนั่งจับ
เฮ้ย เดี๋ยว จับอะไร
จับอะไร
ตั้งใจฟังสิพาไปนั่งดู
เฮ้ย
เฮ้ย ดูดอะไร
ดูอะไร ดูอะไร
พาไปนั่งเคลียร์
เฮ้ยเคลียร์อะไร
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
พาไปนั่งดู
ดูอะไรอ่ะ ไหนอ่ะ
ออกอากาศด้วยออกอากาศด้วยคนดูได้ฟัง
คนดูเยอะพาไปนั่งดูที
เดี๋ยว กลับไปดีกว่า
เชี่ย
แล้วชมว่าทรายนั้นสวยส่งให้อม
ว่าอมอะไรอมอะไร เดี๋ยว
คิดมากไหมเนี่ย
พูดอะไรเนี่ยฮะไม่อายคนเขาบ้างเหรอ
ไม่อายเนื้อมันไม่อยากฟังให้จบเลย
อ๋อ กลับไปเถอะ
แล้วชมว่าน้องนั้นสวยส่งดอกไม้ด้วยจะทำไงดี
เชี่ย เอ๊ะเอ๊ะ
ไม่เสียบหูไม่ตั้งลายหนเสียบให้เลยให้เสียบให้เลยให้เสียบให้เลยให้เสียบเลิศเสียบเลิศเสียบเลิศเสียบ
โอ้โห เวรกรรมกู
เอ๊ะ
จะหนีไปไหนอ่ะ
เฮ้ย
ข้างหลังก็มันนะ
รูปร่างอย่างนี้คิ้วเยอะเลย
จริงเนี่ย
เอ๊ะ เชี่ย
เอาให้พ้น
ลืมได้เลย แล้วชมว่าน้องนั้นสวยส่งดอกไม้ด้วยจะทำไงดี
เฮ้ย ทำไง
ถ้าเสียบหูไม่ต่างลายหนแล้วเสียบให้หลดเสียบให้หลดตั้งท่าพอ
มีอะไรให้น่าเย้าใจเนี่ย
ตกใจตื่นมาสิ แม่
ทำไมจ๊ะ โอ้โห โอ้โหลิ้นดีซะด้วย
โอ้โห
หวาน ลิ้นดีกว่าเมียกูอีก
อยู่ได้เพราะลิ้นนะเนี่ยทุกวันเนี้ย
เสียดายจัง โอ้
อะไร
โอ้เพกเหม็นปากเพกเหม็น
กำลังมัน
กำลังมันใช่ไหมมันนักเหรอฮะมันนักเหรอ
โอ้โหอีนี่โซ่
เฮ้ย
อี
เฮ้ย
สิบหายเป็นมวยซะเลยเกตตัวนี้
เฮ้ย
งานที่แล้วโดนไว้แม่
ไอ้เนี่ย
งานเนี้ยไม่ได้แดกกูหรอก
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยตาโตก็เป็นต้องเป็นให้ฉลาดเหมือนกูเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ล็อกไว้ก่อนเลย
เฮ้ย เดี๋ยว
เฮ้ย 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 ฉากนี้ต้องใช้ stand-in แล้วล่ะ
ไม่ต้องใช้
เดี๋ยวผายมึงแบะเหลี่ยมพระเอกขนาดนี้เลยนะ
ไม่ต้องใช้สตันแมนเดี๋ยวกูเล่นเอง
ค
เล่นจริงเจ็บจริงมันจริง
เหรอเหรอ
ณะอื่นมีป่ะอย่างเงี้ยไม่มี
ไม่มี
คณะเราเป็นไง
ของเรานี่จะคัดแต่ตัวจังไรเข้า
จังไรไง
เอาดีๆออก
เฮ้ยทำไมพี่กรณ์นอนจมูกโด่งเลยวะ
เฮ้ยไม่ใช่จะบอก
เหรอ
เดี๋ยว
ไม่หยาบไม่หยาบของเด็กของเด็ก
เดี๋ยว มันอยากตรงไหนแล้วของเด็ก
เคียวของ
เฮ้ย
แหมขอดูหน่อยสิ
ดูอะไรอ่ะ
มาดูนิดๆหน่อยๆเอาวะ
ดู เอ้ย
เดี๋ยวดีดเลยนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเจ็บ
ไม่ให้ดูจะดีด
เดี๋ยวเจ็บ
นี่
เฮ้ย
ไม่ใช่ลูกแก้วนะมึงที่จะดีดก็ดีด
นี่
อะไร
เชื่อไหม
ทำไม
เห็นตัวใหญ่ๆยาวๆเงี้ย
ทำไม
เล็กกว่าข้าวหลามหนองมนอีกมึง
เฮ้ย
เฮ้ย ใครบอก
ฮะ
แหม
อะไรพูดอะไรอะไม่ได้ยินเลยอะ
อีนี่ล้มมีหลักเลย
กูไม่ได้ร้องเมื่อกี้พระเอกเขาพูดเสียงมันเจ้ากูไม่ได้ยิน
เมื่อกี้มันบอกว่าไงนะ
ฮะอะไรนะ
เดี๋ยวเอ้ย
ไป อีเล็ก ไหวแล้วตอนนี้ไม่อยู่ข้างหลังยังไม่ไหวเท่ามึงเลยกระโดดสวนหน้ามาเลย
หาย ฉากนี้แม่กางเกงตึงไปข้างเลย
เป็นอะไรเกงตึง
กูเลิก มองเหี้ยอะไรเลยแก เป็นเด็กเป็นเล็ก
มึงไปทำเด็กทำไมเนี่ย
เดี๋ยว
พี่สุริยา
มีอะไร
คิดจะสู้อีกไหม
เออ เออไม่สู้แล้ว
ยอมไหมยัง
ยอมแล้ว
ยอมแล้วนะ
ยอมแล้ว
ยอมแล้วนั่งหรือเฉยๆ
พระเอกไม่เท่าไหร่มึงดูไอ้มิ้นท์นู่น ไอ้เหี้ยจ้องตูดใช่ไหม
เป็นอะไรวะทำไม ตะคริวกินขาแข็งอะ
โอ้โห
ไม่ใช่ขามึงแล้ว
โอ้โห
เอางี้นะพี่กรณ์นะ พอนับ1 ถึง 3
เดี๋ยว
แล้ว
อ่ะ
โอ้โหนี่มึงกะพุ่งให้ หักในเลย
มึงไม่รู้จักท่ามังกรทิ้งดิ่งเหรอ
นี่
กูจะเป็นมังกรแม่
เอา อ่ะพี่เล็กกล้องซูมมาใกล้ๆเลย
นี่มังกรเหรอ
กูจะเป็นมังกร
ปริศนาฟ้าแลบแล้วช่วงฉากเนี้ย
กูถึงว่าดอกเหมยตั้งท่าลอย
กูจะทิ้งลงดิ่งกูไม่ได้จะกินดอกเหมย
เหรอมังกรมันต้องหาดอกเหมย
เฮ้ยมึงเป็นลูกคู่ให้กูได้นะ
กูต้องทำ
กูเป็นมังกรใช่ป่ะมึงก็ทำท่าได้เป็นเหี้ยตะกายตึกเนี่ย
มันเปลี่ยน
ได้นะ
เฮ้ย
1 2 3เอาเลย
เฮ้ย
โอ๊ย
ไหวเปล่า
หมี
ไหวเปล่าช่วยเปล่า
รับหน้าไปก่อนนะ
เดี๋ยว
ช่วยเปล่าช่วย
โอ๊ย
ไหวเปล่า
มันหนีบกระดานอยู่ว่ะเอาไม่ออก
เอาเลยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเฮ้ย
และแล้วอึ่งอ่างเขาก็ผสมพันธุ์
มึงไม่ต้องช่วยกูแล้วเดี๋ยวกูงัดออกเอง
หายแบนติดเตียงไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
คนอะไร
อะไร
เฮ้ย
ตูดมีแต่กระดูก
เฮ้ย
อะไรล่ะ
เอามีดมาให้หน่อยดิ
ฮะ
เอามีดมา
มาทำอะไร
กูจะแซะของกูออกนี่
อ่ะเดี๋ยวกูแซะให้
ไม่ต้อง
เอาขึ้นมา ขึ้นมา
โอ
ลิเกจังไร้มึงต้องเจอโจ๊กกับพี่
ย
ที่ผัดพี่เอกไปไหนแล้ว
โหนกกูบุบแล้วเนี่ย
อะไรมึง
อ้าวเฟยไปไหนแล้วเนี่ย เฟยไปไหนอะ
หนีไปแล้ว
มึงจะจับกระเป๋ากูทำไมอะมึงทำอะไรกูอะ มึงทำอะไรกู ไอ้แดง
โอ้โห
สุริยะ
ไอ้นั่นกัดมันใช่
สุริยะ สุริยะ
ไป
สุริยะ
เดี๋ยว เล่นอะไรเนี่ย ดูสิ หายเป็นลิงลพบุรี ดูสิ มาเนี่ย
โอ้ถ้าทำกูขนาดนี้ก็ไม่ต้องมีแล้วกันตรงกระจังอะ
เอ้า
ไปเตะปากเพื่อนได้ยังไง
ก็หนูไม่รู้อ่ะ
ดูสิเพื่อนปากเลือดเลย
มีขนาดงานช่วยได้ใช้กูขนาดนี้
หนูไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ไม่ตั้งใจแล้วเพื่อนปากแตกได้ยังไง
ไม่รู้
เอาไง แจ้งตำรวจไหมแจ้งตำรวจไหม
ไม่เอาหนูกลัวตำรวจ
ขอโทษเพื่อนเลย
เป่าเป่าก็หายแล้ว
อ่ะเป่ายังไง โอ้โห นี่ปากหรือรถส้วมเนี่ย
ไอ้ล่า หนูไม่ยอมนะครู
อ่ะ
เอาเบตาดีนทาก็หายแล้ว
ไม่ได้ต้องมาขอโทษเพื่อนมา
หนู ลืมกระจังอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
ไอ้สัตว์มึงเขี่ยมากุด
เขียนกูโมเลย
เดี๋ยวนี่กระจังหรือหลังคาโบสถ์เนี่ย
จังโอ
มาขอโทษเพื่อนเลย
ไม่ไหว
ขอโทษเพื่อน
ขอโทษ
ทำยังไงทำยังไงขอโทษ
ขอโทษเอาเบตาดีนทาก็หายแล้ว
ไหวไม่ได้ไหวไม่ได้
ต้องทำไง
รักกันรักกันรักกัน
รักกันเหรอ
เออต้องรักกันไว้ไปกอดกอด
เฮ้ย เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ยมึงทำอะไรกูเนี่ย
อีบ้าชอบ
อยู่
กูไปนะ
เดี๋ยวนี้ไอ้เหี้ยหากูมาตีแท้ๆเลยพี่สุริยะ
บางท่านแล้วทุกท่านมีความสุขมีรอยยิ้มนะครับที่แตกต่างสำหรับคืนนี้กับทีมงานของ
สวยแต่โง่